สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับโอ้โหวันนี้มีรถเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับมันมันจอดคู่กันอะเนาะคันสีส้มรีวิวไปแล้วนะครับเพราะว่ารถใหม่ต้องรีบถ่ายนะครับคลิปอาจจะสั้นและเร็วนะครับ คันนี้ก็เป็น Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับเป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับแต่เจ้าของเดิมก็ตกแต่งมานะครับ สวยเลยสีเทาคันนี้นะครับกับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีเทาดำสวยๆนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ลูกค้าเอารถมา turn เป็นรีโวไปนะสี่ประตูนะครับบอกว่ามีลูก ก็เลยต้องขยับขยายรถนะครับจาก cab เป็นสี่ประตูนะครับก็ไม่เป็นไร คันนี้นะครับเป็น Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับสวยมากๆนะครับออปชั่นจัดเต็มเลยล้อท่อแม็กยาง rack หลังคา roll bar นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ราคา ห้าสามเก้า นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น ปี สิบแปด เกียร์ manual ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับนี่ต้องบอกเลยว่าหล่อมากจริงๆนะครับกันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้านี่เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวรถดีมากๆเลยสีเทาดำนะครับ ไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับรถสีแท้เดิมทั้งคันนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกครอบโครเมียมนะครับนี่ก็มีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวบริษัทก็จะเก็บงานให้นะครับ รถสวยๆนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับต้องบอกเลยว่า สวยจัดคันนี้นะครับเป็นตัว Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สิบแปด เกียร์ manual นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับราคา ห้าสามเก้า นะครับตัวนี้ไม่ใช่ V-Cross นะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ธรรมดานะครับแต่ลูกค้าเขาก็ไปตกแต่งมานะครับ มีโป่งล้อด้านหน้านะครับไปลอง spacer นะยกสูงมานะครับสำหรับใครที่ชอบสายลุยนะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ก็มีแม็กนะครับเป็นของ ที อี นะครับของเลนะครับ มาพร้อมยางนี่อย่างโหดเลยยางอย่างแพงนะครับ เป็นยางของ บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นยางเมทัลเลนนะครับดอกใหญ่ดอกสวยนะครับรถ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับดูดอกยางนะครับสวยๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับดูนะครับช่วงล่างเซ็ตมาใหม่นะครับปรับโช้คสปริงอะไรมาใหม่นะครับ มีการลอง spacer ขึ้นน่าจะยกประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับมีแค่เปลี่ยนโช้คกับเปลี่ยนปีกนกอะไรแค่นี้มานะครับ คันนี้เป็นตัว Space Cab นะครับหลังคาก็มี roll bar ให้นะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับมีกันสาดสีดำนะครับ กระจกมองข้างไปมีไฟเลี้ยวคันนี้มีบันไดด้านข้างมาให้ด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับ มี roll bar มานะครับ เจ้าของเดิมน่าจะชอบแบบลุยๆนะครับแต่รถคันนี้เป็นขับสองนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สิบแปด สวยๆราคาคุ้มๆเลยเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ นี่นะครับ ก็ยกขึ้นมาน่าจะประมาณสองนิ้วได้นะครับดอกยางทุ่มๆคัสซีเดิมนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับก็มีทำมีท่อ มีแม็กนะครับ มีท่อ มีแม็ก มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นนะครับ ไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับ ที่บริษัทเราเน้นขายรถเดิมรถสวยอยู่แล้วนะครับ แร็คหลังคานี่เป็นเหล็ก เป็นเหล็กยิงทรายแบบดำด้านมานะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ นี่ สวยๆเดิมๆรถเพิ่งเข้ามานะครับ สภาพอาจจะไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ กับรถเข้าใหม่นะครับ ของบจกเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับ มีรถมากมายนะครับ รถสวยคัดเกรดคุณภาพสุดยอดแล้วนะครับ แค่ยางคันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สี่เส้นนี้ก็มีเป็นแสนนะครับ บี เอฟ Goodrich มาพร้อมแม็กด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีการตกแต่งนะครับครอบไฟท้ายมานะครับ สองฝั่งเลยเป็นสีดำนะครับ ตัวรถสีเทาดำครอบไฟท้ายเป็นสีดำก็สวยนะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ดวงบนนะครับ ดวงล่างก็จะเป็น multi นะครับ ดูสีดูเนื้อสีนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่โลโก้อีซูซุอยู่ครบ ยาง บี เอฟ Goodrich อะไรต่างๆนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นเหล็กยิง เป็นยิงทรายสีดำมานะครับ สวยๆดูๆเลยนะครับ ลากเรือได้นะ มีที่ใส่นะครับ แล้วก็มีเนี่ยลากรถลากอะไรได้หมดเลยนะครับ น่าจะเป็นงานไทยนะครับ ถ้าให้ผมเดานะ ให้ผมมองนะครับ น่าจะเป็นงานไทยนะครับ นี่ใต้ล่างเลยนะครับ ยึดมาอย่างดีนะครับ แข็งแรงนะครับ โช้คด้านหลังก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรเนี่ย ใครรู้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ พอดีมันอ่านไม่ค่อยชัด Hotbit Hotbit นะครับ ไม่รู้ว่ามีโมเฟืองท้ายมาด้วยไหมนะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ เนี่ยด้านล่างก็จะลอง อะแดปเตอร์นะครับ ลอง spacer แล้วก็กลับแหนบไปไว้ด้านบนนะครับ ก็จะทำให้รถสูงขึ้นนะครับ ยกขึ้นหลายนิ้วอยู่นะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ ขอคนรับได้นะครับ รถสวยๆนะครับ สภาพดีๆ คันนี้เป็นรถ turn ลูกค้ามา turn นะครับ เพราะว่าผมได้คุยกับเจ้าของเขาอยู่ เขาบอกว่าพอดีมีลูกน้อย แล้วครอบครัวก็ต้องการรถกระบะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสี่ประตูนะครับ ได้มาเอารีโวสีดำ สองจุดแปด ไปเนาะ ก็เอา D-Max สวยๆ คันนี้มา turn ไว้กับบริษัทนะครับ ดูนะครับ รถสวยๆ ดูกันแบบเต็มๆ สีแท้เดิมทั้งคัน ตัวรถเดิมๆ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังงดงามขนาดนี้เลยนะครับ นี่ตัวรถเดิมๆ มี roll bar อะไรให้เรียบร้อย rack หลังคานะครับ แต่ไม่ใช่ V-Cross นะ ผมแจ้งก่อน เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับ นี่นะครับ ข้างในนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้เป็น gloss black เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ของ Isuzu ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เปิดลิ้นชักบนล่างนะครับ เปิดบนล่างเหมือนเดิมนะครับ book service อะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ ด้านตรงนี้มี power outlet มาให้ด้วยนะครับ ก็ง่ายต่อการเชื่อมต่อบางทีติดกล้องติดอะไรอย่างนี้นะครับ วิทยุก็แท้เดิมนะครับ โรงงานเลย ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ แอร์ manual นะครับ หัวเกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับ นี่นะครับ เกียร์หก speed สวยๆนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ทรงสปอร์ตสีดำนะครับ เป็นตัว Space Cab cab เปิดได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดฝั่งนู้นดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวมาเปิดฝั่งนี้แล้วกันนะครับ มาเปิดฝั่งนี้ เพราะว่ารถสวยๆเลยนะครับ มี roll bar เรียบร้อยงดงามนะครับ สวยสวยมากคันนี้นะครับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า L ปีสิบแปด เกียร์ manual หก speed ราคา ห้าสามเก้า นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หลังคงหลังคาสะอาดนะครับ ข้างบนมี sound surround มาให้สองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ในตัว Isuzu นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multi func อ่าไม่ใช่ <laughs> เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ อันนี้ไม่เป็น multi นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า L นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ปรับกระจกนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าข้างๆ ตรงนี้มันจะเป็นจอแสดงผล เดี๋ยวผมเอากุญแจสตาร์ทให้ดูดีกว่า อธิบายไป ผมว่าน่าจะเข้าใจยากนิดนึง นี่นะครับ เป็นตัวเขาเป็นคันเร่งไฟฟ้าของ A-Box กันนะครับ มันจะมีรู้สึกจะน่าจะหลายระดับอยู่นะ เนี่ยเก้าระดับนะครับ ศูนย์ถึงเก้าเลย เก้าระดับนะครับ เจ้าของเดิมก็อาจจะชอบอัตราการคันเร่งดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่มีผลกับเครื่องยนต์นะครับ มันทำให้อัตราการตอบสนองคันเร่งเร่งแซงดีขึ้นนะครับ สวยๆเลย ไมล์เจ็ดหมื่นสองครับ สวยๆเลยเรือนไมล์แท้เดิมนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสองนะครับ ทริป A วิ่งมา ห้าพัน กิโลนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดไฟไม่มีโชว์นะครับ รถเดิมๆสวยๆนะครับ วิทยุก็สามารถบลูทูธ ยู เอส บี ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นของเดิมติดรถเลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยนะครับ เจ้าของใช้ถนอมนะครับ คันนี้นะ ด้านล่างก็จะมี power outlet นะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ ตัวเกียร์ก็มีถุงเกียร์ให้อารมณ์แบบดุๆนะ รถกระบะต้องอารมณ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ดุๆเถื่อนๆนิดนึงนะ หัวเกียร์ก็เดี๋ยวมีการเก็บงานให้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางเป็นหนังนะ แต่ตัวเบาะเป็นผ้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าสนใจอยากได้เบาะหนังก็ได้ เดี๋ยวบริษัทก็จะปรับสภาพให้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นตัว Space Cab รถเพิ่งเข้ามานะครับ นี่นะครับ รถเดิมสีเดิมนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลย ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถสวยๆนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ห้าสามเก้า นะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ปีสิบแปดนะครับ ดูเนื้อสีนะครับ เดิมๆ สวยๆ นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ให้ดูเลยรถสดๆ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้จะเน้นถ่ายรถเร็วๆหน่อยนะครับ คือเข้าปุ๊บผมถ่ายเลยแล้วกันนะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ดูมาแล้วโทรหาก็จะมาไม่ค่อยทันเขานะครับ เพราะว่ารถจะไปซะก่อนนะครับ ตอนนี้สวยๆเลยราคา ห้าสามเก้า นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวดึงกุญแจก่อนนะครับ นี่ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะ ก็จริงๆ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นปี สิบแปด เกียร์ manual หก speed นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ ราคา ห้าสามเก้า นะครับ จะได้อะไรไปบ้างนะครับ จะได้ล้อแม็กนะครับ ที อี สามเจ็ด นะครับ พร้อมยาง บี เอฟ Gulit นะครับ เป็นยางมัทเลนนะครับ มี rack หลังคานะครับ มี roll bar นะครับ มีกันชนด้านท้ายนะครับ มีกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ ของ A-Box แล้วก็มีท่อนะครับ เดินสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ แต่ไม่ได้ออกกลางรถนะ ออกปลายรถเหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่มีท่อแทนแคทเฉยๆนะครับ แต่เสียงไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น ไม่มีการยุ่งกับเครื่องยนต์แต่ใดนะครับ เป็นรถเดิมนะครับ สวยๆเลย เจ้าของที่เอามา turn ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ ยังเด็กมากเลยนะ มากับอาม่านะครับ มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนรถนะครับ เขาก็เสียดายคันนี้นะ ถ้าใครอยากได้ไปดูแลต่อก็ติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์ครับ สวัสดีครับ